สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองครับนี่ครับ ยังว่างอยู่ครับ ช่วงวันนี้อากาศเย็นครับ ใครเข้ามาก็ วันนี้แท็กซี่หายไปเป็นจำนวนมากครับคงจะหนาว นี่ครับ ยังไม่มากัน ยังมีที่ว่างวันนี้มีว่างเยอะครับ วันนี้วันศุกร์ ใครอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองก็เข้ามาตรวจสอบได้ครับนี่ครับ ครับยังว่างเยอะเลยครับนี่ครับ บรรยากาศภายในสนามบินดอนเมือง ประมาณ 18-19 องศาครับตอนนี้ครับ ใครมาก็เติมได้ตลอดครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อากาศหนาวครับวันนี้ มีแค่นี้แล้วครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6 5 6แถวครับสวัสดีครับ